สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับผมนะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I have
CPU ครับผม
นั่นเองครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ครับวันนี้เป็นมุมมองการแปลกใหม่ครับคุณคิวครับ
อาใช่
เมื่อเราพูดถึงจอมอนิเตอร์ฮะเราคุยกันเฉพาะจอที่เป็น Full HD เท่านั้น
อา ครับใช่ๆๆ
วันนี้คือจอที่เรียงตั้งแต่ราคาเบาสุด 1,890 ไปจนถึงเกือบ
อืม
6,000 บาท
อา
ในมุมมองที่แค่ Full HD
ใช่
1920 คูณ 1080 ก็เริ่มตั้งแต่
นะครับ
1,890 ไปจนถึง 5,990 ค่อยๆไป
5,900 เลย ครับผม
วันนี้มีตั้งแต่จอเนี่ยมีตั้งแต่ 22 นิ้ว
อา
24 27
ใช่
120 เฮิร์ตซ์ไปถึง 300 เฮิร์ตซ์
300เลยนะครับ
วันนี้เราขอจำกัดแค่
Full HD อย่างเดียว
Full HD อย่างเดียว
ใช่ 15ตัวมาวันนี้
ดัง 15 ตัว
ครับ
ดังนั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลา
อืม
ตัวแรก
นู่น
จอที่ขายดีลำดับที่
เฮ้ย
3 ตัวนี้
ครับ
มันคือ ViewSonic VA 2209H2
ครับผม
ข้อดีของตัวนี้คือรู้ไหม
อืม
ราคาแม่งเบามาก
ราคาเบา
ราคาเพียงแค่ 1,890
ไม่ถึง2,000
ไม่ถึง 2,000เนี่ยข้อดีคือจอเนี่ย
ได้จอแล้วนะครับ
1,890 ได้ยี่ห้อดีๆจาก
อืม
ViewSonic 22 นิ้วนะ
ครับผม
จอเล็กไหมก็เล็กแหละแต่ถามว่าใช้งานได้ไหมมันก็ใช้งานได้
ครับผม
ในระดับของมัน
ก็ตามราคา
ตัวเนี้ยมาพร้อมกับ HDMI แล้วก็
อืม
VGA เป็น IPS นะครับ
IPS ด้วย
IPS ตัวนี้เป็นจอ IPS ซึ่งอันนี้เน้นความแบบความคุ้มค่าและความถูกเลยแต่ว่าที่นั้นเนี่ยก็จะมี
ครับผม อืม
Eye Care ด้วยนะ พวก Low Blue Light
iCare ครับผม
พวกมี View Mode สามารถปรับเมนูได้หลายรูปแบบนะครับ
อืม
แล้วก็การทำงานแบบ Multitasking
ครับ
อ๋อมี VRR ด้วย VRR คือ Variable Refresh Rate เนี่ยก็คือ Refresh Rate เนี่ยสามารถแปรผันแบบ Dynamic ได้
ครับ
แบบแปรผันตรงได้นะครับแล้วก็รองรับการใช้งานแบบ
อืม
VESA
ต่อขาจอได้
ขาจับจอนะครับก็คือแผงหน้าจอเนี่ยถ้าขึ้นของ
อานะครับ
ViewSonic ถ้าเขาใช้ IPS เนี่ย
อืม
เขาจะไม่ได้เด่นเรื่องความเร็วเขาเรียกว่าเป็น Super Clear IPS
อา
Super Clear IPS Full HD 1080p 100 Hz
ครับ
1 millisec
เฮ้ย
MPRT
อืม
มี Eye Protect ตรงนี้นะครับ250 nit flat screen ครับเขาเรียกว่าเป็นจอตรงนะ
ครับผม
เป็นจอตรงตรงนี้ค่าสี NTSC 72% sRGB 104% ก็คือเด่นที่แบบราคาแม่งเบานี่แหละคุณคิวครับ
อืม อุ๊ยถือว่าสีตรง ใช่นะครับ
ด้านหลังเนี่ย HDMI 1.4 นะ
อืม
VGA 1 ช่องตรงนี้เดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้านหลังได้ไหมครับ
ครับ
มันจะเรียบง่ายนะด้านหลังนะสวิตช์มาได้ไหมเห็นไหม
อืมเรียบๆติดวีซาได้
มันจะเรียบเอาไว้ต่อติด VESA 100 คูณ 100 ได้เห็นป่ะแล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยจะมีนี่
ครับผม
VESA แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อจะมี
นี่ นะครับ
HDMI กับ VGA
VGA นะครับแล้วก็
นะครับ
DC in โอเค
ปรับอะไรไม่ได้แต่ว่าปรับได้แค่มุม
อืม
tilt
ก็คือเงย
ก้มเงย
ก้มเงยได้
นี่เห็นไหม
อย่างเดียวนะครับอืม
นี่จอแรก
คือราคามันดีมากใช่
1,890 ต่อมาเนี่ยอันนี้ขายดีลำดับที่ 5 2,650 2,650 เนี่ยอันนี้คือ
โอเค
MSI ตัว Pro
อืม
MP 251 LE2
ครับ
2650 24.5 นิ้ว IPS Full HD 120 Hz
อืม
มาตรฐานใหม่ในปีนี้ ถ้าเป็น 120 Hz คุณจะรู้สึกถึงความเป็น
ครับ
Perfect Edge เห็นไหม มันจะบางสี่ด้านคือ
บางหมดเลย
ตรงนี้ก็จะบางตรงนี้ก็จะบาง
อืม
บางสี่ด้าน
ครับผม
ทำให้โลโก้ MSI อยู่ตรงนี้ เห็นป่ะ
อยู่ตรงแท่นแทน
อันนี้คือมาตรฐานใหม่ในปี 25 หรือ 26 ที่จะต่อไปนี้
ครับ
รุ่นของมันเนี่ยจะเป็น 25 แต่ขนาด
ครับ
viewing area จริงๆเนี่ยจะเป็น
อา 24.5 ใช่
24.5 เพราะว่าเมื่อก่อนอาจจะเป็น 23.8 24.5 มันจะกว้างขึ้น
ครับ ครับผม อืม
นะครับ แล้วก็เป็นขนาดจอที่เหมาะสมที่สุดในการที่จะใช้งานในออฟฟิศแล้วโต๊ะทำงานได้ด้วยนะครับ
ใช่ นะครับ
รองรับตัว TUV iErgo Anti Flicker ก็คือพวกแบบ
ครับผม Low Blue Light แหละ
Eye Tag Eye Contact Eye Protect อะแล้วก็ IQ Check ที่เป็น MSI ที่เป็นตรงนี้ คือใช้เวลานานจะมีระบบแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ใช่ๆ
แล้วก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังเนี่ยด้วยความที่เป็น
ๆ ๆ
120 เฮิร์ตซ์เนี่ย
อืม
ก็จะมี HDMI กับ D-Sub หรือว่า VGA
VGA ก็พอนะครับ
แล้วก็จะมีตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ต่อจอด้านหลังได้
VESA VESA ได้
นะครับ สังเกตดูนิดนึงว่า
ครับ
2,650 ได้ IPS Full HD 120 Hz 2,650 บาทนะครับ
อืม
ขอบบางจัด 1 millisec MPRT จอตรงเหมือนเดิม 250 nit ด้านหลังก็
จอตรง
basic ป่ะ
อืม
ด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยตัวซีรีส์
ง่าย
Pro ของเขาเห็นไหม
ๆ ครับผม
ด้านหลังก็จะแบบเรียบง่ายนะ
ใช่
ไม่มีไฟอะไร ด้านหลังก็จะมี HDMI VGA เห็นไหม
อา HDMI VGA ครับ นี้
คุณคิวเนาะใช้ได้นะ
อืม
ใช้ได้นะ
ก็ได้ แล้วก็ tilt ได้อย่างเดียวนะครับ
ฐานก็จะเป็นฐานปกติโลโก้ MSI ปกติเห็นป่ะ
ครับผม
Perfect 8 ครับ
สวย นะครับ
250 ต่อมาคุณคิวอยากรู้ไหมว่า ถ้าเป็นจอ gaming
อา
ที่ขายดีลำดับที่ 1 ของ iHAVECPU
โอ้ โอเค
ไอตัวนี้แหละยอดขายสูงสุดในจอ Full HD
โอ้ ตัวนี้
3,250 24 นิ้ว VA Full HD 180 Hz
ครับ
จอตัวนี้จาก LG
LG แล้ว
LG
นะครับ
ในตระกูล UltraGear ถ้าพูดถึง UltraGear คืออะไรครับ จอ gaming ของ
เล่นเกมเลย
LG นั่นเอง
ครับผม
ซึ่งเป็นจออันดับหนึ่งที่ขายดีที่สุดใน iHAVE
ขายดีสุด
ในมุมของการเล่นเกมแล้วล่ะ
ครับ ใน Full HD ด้วย
Full HD ครับ
นะครับ
23.7 นิ้ว VA Full HD
180
180 Hz
โอ้ เฮิร์ตซ์เยอะ
เพราะว่าเป็นจอเล่นเกมแล้วไง
เกมเนี้ย gaming แล้วไงนะครับ
นี่ไงเขาจะเลยเอาชอบเอาตัวนี้กัน
อืม
180 Hz ตัวนี้ Response Time 1 millisec รองรับ AMD FreeSync
ครับ
คุ้มแล้ว
คุ้มครับ
รองรับ AMD FreeSync จอตรงเหมือนเดิมนะ
อืม ครับ
พอเป็น 180 Hz แล้วเนี่ย มันจะเป็น HDMI เนี่ย 2.0 เนี่ย 2 ช่อง
ครับ
DisplayPort 1.4 1 ช่องแล้วก็จะมี Earphone Jack ด้านหลังก็จะเป็นเกมเมอร์มากขึ้น
ต้องมี display แล้ว อา
เห็นปะนี่ไง
โฉบเฉี่ยวโฉบเฉี่ยว
อันนี้คือ UG อันนี้คือ UltraGear นะ
UltraGear ครับ โลโก้เขา
ด้านหลังก็จะเป็นแบบว่าเลื่อมๆเป็น texture หน่อย อันนี้เป็น VESA
VESA Mount อีกแล้ว
75 75 แล้วอันนี้เราจะเห็น
ครับผม
HDMI 2 ช่อง DP 1 ช่องตรงนี้
อืม
นะครับ ประมาณนี้ให้ดูมุมนี้ดิ
ครับผม
ขา V เนี่ย สังเกตได้เลยนะ ถ้าจะ 100%เนี่ยมันคือจอเกมเมอร์
อืม
3,250 LG Energear 24 GS 50 FB 24 นิ้ว VA Full HD 180 Hz ประกัน 3 ปีเต็ม
ครับ
3,250 หรือว่าเป็นจอ gaming ที่ขายที่สุดใน iHAVECPU แล้วกัน
อืม
เขาเรียกว่าเจ็บแต่จบไง จอที่เราจะให้ดูล่าสุดจอเนี่ยเป็นโมเดลใหม่ที่เพิ่งมา
อืม
ต้องบอกก่อนว่าจอเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงโมเดลเร็วมาก
ครับ เอาใช่ ครับผม
ไวมาก
ไว
และส่วนมากสเปคมันจะสูงขึ้นและราคาจะถูกลง ไอตัวเนี้ยเพิ่งมา
อ๋อ
Dahua LM 27 B 221B
เฮ้ย
หน้าจอขนาด 27 นิ้ว IPS Full HD 144 Hz
โอ้ยอ่ะ
ราคา 3,390 บาท
นี่ ครับผม
3,390 ได้จอ
27 แล้ว
27 แล้ว
เฮ้ย
ขอบบาง
ครับผม
ภาพคม คือ IPS มันชัดเจนอยู่แล้ว
เออ ใช่ครับ
IPS Fast Response Time นะครับ
อา
ได้ 1 millisec MPRT
1 millisec ด้วย
300 nit 1920 คูณ 1080 IPS 144 Hz
ครับ อืม
NTSC 85% มี
ครับผม
DisplayPort 1.41 ช่อง
แล้วก็ HDMI 1 ช่อง
HDMI 1 ช่อง
ครับผม
มี VESA Mount เหมือนกันด้านหลัง
100 คูณ 100 นะครับ
เห็นปะ นี่จอเวอร์ชันใหม่นะ รุ่นใหม่นะ
ใช่
ด้านหลังเราจะเห็นชัดเจน
พอเชื่อมต่อนะครับ
มีพอร์ตเชื่อมต่ออะไรต่างๆนา
Display 1 ช่อง HDMI 1 ช่อง
ถ้าจอขยับไม่ได้มากนะ ก็นี่ไปซื้อไอ้ขาจับจอเนี่ย ขอโทษของข้างหลังหน่อย
เนี่ย
เนี่ยพันกว่าบาทเนี่ยได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับดังนั้นถือว่าหน้าจอตัวนี้เนี่ยน่าสนใจ
อืม
คือข้อดีเนี่ยมัน 3,390 144 Hz
ครับ อืม
IPS ว่ะ
แล้วได้จอ 27 นิ้ว
27 นิ้ว
นะครับ ใหญ่นะ
27 นิ้ว
อืม
ต่อมาเป็นจอขายดีลำดับที่ 8 ลำดับที่
ลำดับที่ 8 แล้ว
8 Cooler Master CMI GA 27 FC
FC
27 นิ้ว IPS นะ
ครับผม
27 นิ้ว IPS Full HD 120 Hz ประกัน 3 ปีเต็ม
120 เฮิร์ตซ์ โอเค
120 Hz
ครับผม
3,550 ตัวเนี้ยสเปคสู้ต้าหัวไม่ได้แต่มันจะได้ความเป็น
อืม
Perfect Age
โอ้ ตรงนี้อีกแล้ว
คือจอในปีเนี้ย
ครับผม
ถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ย
อืม
แม่งคือ Perfect Age ถ้าเห็นบางเมื่อไหร่โลโก้ Cooler Master เล็กๆแค่นี้คืออะไร
โมเดลใหม่แล้ว
จอรุ่นใหม่โมเดลใหม่ละ
ใช่ นะครับ
ฐานจะเป็นฐานกลมปกติ
อืม
ปรับอะไรมากไม่ได้เหมือนเดิมปรับได้แค่ทิวได้อย่างเดียวคือปรับก้มเงยอย่างเดียว
ทิวได้อย่างเดียว นะครับ อืม
ราคาค่อนข้างสวย 3,550 ครับ เป็นค่าตัวของจอที่เป็นได้ทั้งหมดครับ
อืม
27 นิ้ว Full HD 120 Hz 250 nit 1 millisec MPRT ค่าสีโอเค
ครับ sRGB 105%
sRGB 105% HDMI 1.41 ช่อง
ครับผม
VGA 1 ช่อง
ครับ
และเหมือนเดิมรองรับ VESA
VESA Mount อีกแล้ว
100คูณ 100 ด้านหลังของ
100คูณ 100ด้วย
Cooler Master ตัวนี้เป็นเรียบง่าย
เรียบง่าย เรียบง่าย
เรียบง่ายเห็นไหมอันนี้คือจะมีโลโก้
นะครับ
Cooler Master
ครับผม
และ100คูณ100 VESA เฮ้ย
มาตรฐาน
มาตรฐาน
นะครับ
3,550
เฮ้ย คุ้ม
3,550
ครับผม
27 IPS Full HD 120 Hz สำหรับ Cooler Master ต่อมาปุ๊บ
อา
แม่
โอ้โฮราคา
ราคาตีกันพังเลยคุณคิว
<chuckles> เพิ่มมาอีกนิดอีกนิดอย่างเดียว
เพิ่มอีกนิด
อา
อันนี้คิดซะว่าลดขนาด
อ๋อลดขนาดลดขนาด
จาก
อืม
27 เหลือ
อา
25 แต่ว่าเพิ่มเฮิร์ต
อ๋อเพิ่มเฮิร์ตซ์
แพงกว่ากัน140 บาท
ครับ
คนดูบอก โอ้โห ชิบหายละ กูจะเลือกอะไรดีวะ
ยากแล้ว
แต่ว่าอันนี้จะเป็น MSI ถือว่าเป็นตัวใหม่
ครับ
ที่ออกในปีนี้
อ๋อโอเค
แล้วขายดีลำดับที่ 10 MSI
ลำดับที่10ในร้านนะ ครับ
MAG 255 FE
เฮ้ย
20 ตัวใหม่เล็บ 2 24.5 นิ้ว
ตัวใหม่
ถ้าเป็น 255 เนี่ย ก็คือรุ่นมัน 25 นิ้วไง
อาใช่
แต่ viewing area ของมันเนี่ย
24.5อา
24.5 และตัวเนี้ยเป็น Rapid IPS
อุ๊ยเฮิร์ต
คือ IPS ตอบสนองไว
ครับผม
Full HD Hertz อยู่ที่ 200 Hz
200นะจ๊ะ
ด้วยความที่เป็น Rapid IPS เนี่ย มันรองรับ High Dynamic Range หรือว่า
ครับ
HDR
อืม
และ Response Time ของมันนะ
ครับผม
ไม่ใช่ 1 นะครับคุณคิว 0.5 millisec K2K
ครับ
200 Hz
200เฮิร์ตซ์จริงๆนะครับ
ใช่สำหรับ FPS ของจริงเลย
อืม
เกมยิงมุมมองบุคคลที่ 1 First Person Shooting
ได้หมด ครับผม
เกมจำลองทุกอย่างได้หมด
อา
นั่นนี่คือหน้าจอขนาด IPS 25 นิ้วครับ รองรับ AMD FreeSync Premium อีกต่างหาก
โอ้โฮรองรับ Adaptive Sync นะครับ
นะครับดังนั้นเนี่ย จะเป็น 24.5 นิ้ว Rapid IPS 200 Hz Full HD 300 nit 0.5 millisec จอตรง
จอตรง
ค่าสีค่อนข้างดี
sRGB 100% นะครั บ
sRGB 100% ครับ DCI-P3 ครับ
78%
Adobe RGB ครับ
83% อุ๊ยไม่แย่
และพอเชื่อมต่ออันนี้ถือว่าเยอะนะ
ครับ
HDMI 2 ช่อง
โอ้ DisplayPort 1ช่อง
ครับ
แล้วก็ Audio out
VESA mount เหมือนกัน
Audio out ด้วยนะครับ
ข้อดีคืออันนี้ขา V ว่ะ
ขา V โอเท่เอ๊ะจอ gaming นี่มันต้องขา
มาไหม
V จริงๆนะ
มันสวยไง
นะครับอุ๊ย
อุ๊ย
อุ๊ยเท่เชียว
เอ้ย โอ้โห ด้านหลังนี่
ครับ
ไม่ได้นะ
อ๋อตระกูล MAG อะนะเป็นอย่างงี้แล้วนะ
โอ้โห
นะครับ
หลังสวย
นะ
เอาง่ายๆนะ นี่เป็นจอ 3,000 กว่าที่ไม่คิดว่าหลังจะเนียนขนาดนี้ เอ้ย ไม่ใช่ หลังสวยขนาดนี้
<chuckles> หลังมันจะสวย
MSI MAG 25 FE 20 ครับ
เออ
24.5 นิ้ว Rapid IPS Full HD 200 Hz ครับ
ครับผม
ราคาอยู่ที่
3690นะครับ
3690
แพงกว่านี้140เอง
ถือว่าสวยนะ
อืม
คิวบอกว่า MSI ทำมาดีใช่ไหม
อาดี
เดี๋ยวมึงเจอ LG ราคาเท่ากัน
อุ๊ยราคาเท่ากันตัวใหญ่ๆราคาเท่ากันนี่เอาแล้วไง
มันคนละแบบกัน
อ๋อคนละแบบ
เดี๋ยวอธิบาย LG ให้ฟัง
อายังไง
LG ตัวนี้เนี่ยหนึ่งเลยนะ
อืม
มันคือ LG Ultra Gear เว้ย
ครับผม
24 GS
ครับ
ขายดีลำดับที่ 2
โอ้โฮ
24 GS 60 FB
ครับผม FB
23.8 นิ้ว IPS Full HD
ครับ
180 Hz
อืม
ความโหดของมัน มีอยู่อย่างเดียวครับ แม่งรองรับ G-Sync
ลองรับ G-Sync โอ้โห
รองรับ NVIDIA
G-Sync ครับ
G-Sync ของจริง
สติ๊กเกอร์ติดมาแล้ว
สติกเกอร์มาแล้ว
ครับผม
ในราคา 3,690 ดังนั้นตัวนี้เนี่ยเป็น Ultra Gear 24 GS 60 FB ฮะ
ครับ
Full HD 1 millisec Gray to Gray 180 Hz
อืม
นะครับ รองรับ AMD FreeSync
แล้วก็ NVIDIA
รองรับ NVIDIA G-Sync
ครับ
และมีคำว่า Black Stabilizer
หือ
คือในเกมถ้าเป็นสีดำอ่ะ
อ๋อมันจะเทาๆออกมา
มันจะปรับภาพอัตโนมัติให้มันสว่างขึ้น
ครับผมโกงนะ <chuckles>
นะครับ ช่วยเพิ่มมองเห็นในทางที่มืดด้วย
อา
และรองรับ HDR รองรับ
ครับ
sRGB ถึง 99% ครับคุณคิวครับ
แม่จะดีไปไหน
ดังนั้นตัวนี้ค่าสีจะค่อนข้างโหดนะ
ครับผม เท่า
มีพอร์ตอะไรบ้าง
MSI เลย
มีพอร์ตอะไรบ้าง
พอเชื่อมต่อ HDMI 1 ช่องครับ
ครับ
ดูข้างหลังหน่อย
พอร์ตเชื่อมต่อ HDMI 1 ช่องแล้วก็
HDMI 1 ช่อง แล้วก็
อ๋อ
DisplayPort 1 ช่อง
แล้วดีไซน์หลังสวยแล้วด้วย
อ๋อ เป็น Ultra Gear แบบตัวใหญ่ๆแล้ว
ใช่คือปกติมันจะมีหลายชั้น แต่นี่ Ultra Gear ตัวเริ่มต้นไง
ครับ
ก็จะเป็น UG
UG
UG ตรงนี้ก็คือ Ultra Gear อยู่แล้วแล้วก็ขอบจะเริ่มเป็นขอบกลมๆละ
ใช่ ครับ
แต่ก็ยังปรับอะไรมากไม่ได้ แต่ไม่ต้องห่วงนะ
มี VESA Mount
มี VESA Mount 100 คูณ 100 ปรับได้แค่ก้มอย่างเดียวนะครับ
100 คูณ 100 ครับแล้วก็ ใช่
เป็นจอตรงเหมือนเดิมนะครับ โอเค
สวย
มาสวย
นะครับ
3,690 LG Ultra Gear 24 GS 60B
เฮ้ย
24 นิ้ว IPS Full HD 180 Hz
ครับผม
390 รองรับ NVIDIA G-Sync ขา V เหมือนเดิม
ขายดีอันดับ2 เลือกดู
ต่อมาอันเนี้ยขายดีลำดับที่
15 15
15 เพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับผม
เพราะแม่งเพิ่งมา
อ๋อ ตัวใหม่อีกแล้ว
ตัวอันเนี้ยตัวใหม่เอามาให้ดูก่อนพวกเลยสำหรับ ASUS
ASUS TUF ครับ
TUF Gaming VG 249 QM5A
QM 5A โอเค
อันเนี้ยอยากให้โฟกัสตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เมื่อดูราคากับสเปค แม่งโหดมาก
ใช่
หนึ่งเลยแบรนด์
ASUS
ASUS
ASUS นะนี่
อยู่ในตระกูล TUF Gaming The Ultimate Force
ครับ
240 Hz ยืนพื้น
240 เฮิร์ตซ์
240 Hz มาแล้ว
เอาแล้วไง
23.8 นิ้ว
ครับ
240 Hz 0.3 millisec ว่ะ
โอ
คือป้กติทั่วไปเนี่ย มันจะเป็น
0.5 ไม่ก็ 1
0.5 1 millisec
ใช่
เพราะมันได้ Fast
Fast IPS เลย
IPS ครับ
โอ้โห
ได้ panel เป็น Fast IPS
ครับ
240 Hz มีตัว sync มาให้นะครับ มีตัวเกมมาให้
ครับ
Display Widget รองรับ AMD FreeSync Premium และแบรนด์ที่ค้ำคออย่าง ASUS ตัวนี้
เอาแล้ว
นะครับ นี่คือจอ 240 Hz ที่ราคาเบาสุดจาก iHAVE แล้วกัน
ไม่ถึง 4,000 ครับ
ไม่ถึง 4,000 มี Gaming AI เข้ามา
เออ ได้ 210 เฮิร์ตซ์แล้ว ครับผม
แล้วก็ควบคุมผ่าน Display
วิจิ
Widget Center นะครับ
ก็มีซอฟต์แวร์ของเขาแหละนะครับ ใช่
3,990 แลกกับจอ 24 นิ้ว ได้ ASUS TUF Gaming
ได้ Fast IPS
ได้ Fast IPS
ได้ 240
140 เฮิร์ตซ์300 nit 1 millisec
ครับ
G2G
GOG
แล้วก็ 0.03 0.3 response นี่เป็น MPRT
ครับผม
นะครับ sRGB 99%
DPI 3 88% สีตรงนะครับ
88% แล้ว
HDMI 2 ช่อง DisplayPort อีก1ช่องนะครับ
ครับผม100คูณ100ครับ ข้างหลังเป็นไงครับ
VESA mount เหมือนเดิมนี่
โอ้โหเอ้ยหลังสวย
หลังสวยอีกแล้ว
เอาสวยจริง
มีลวดลายนะ
เฮ้ย
มีลวดมีลายนะ
หลังมันดูแบบว่ามี texture เยอะนะ
ครับผม ไม่ถึง 4,000นะครับ
อันเนี้ย ไม่ถึง 4,000
ไม่ถึง 4,000
3,990 ASUS TUF Gaming VG 249 Q QM5A 240 Hz
ครับ IPS นะ IPS นะ
IPS นะ
นะครับ